คันนี้ราคา 399 ป้ายแดง คันนี้ราคา1.3 ล้านตอนนี้หายไป 1 ล้านบาทเต็มๆครับ ผ่อนต่อเดือนเดือนละ7,000 บาท ลูกค้าขับฟรีก่อน 120 วันนะ คันนี้ผ่อนต่อเดือนเดือนละ7,000 ช่วยค่างวด 3,000 หรือผ่อนเดือนละ 4,000 เอาไปสิ ลูกค้าไม่ซื้อโคตรคุ้มแล้วนะครับรับประกันแบตเตอรี่ให้อีก 6 เดือน ใครกลัวว่าแบตเตอรี่จะมีปัญหาของไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันครับ คันนี้ตัวรถอายุเขาจะลึกกว่าครับ ตัวนี้เป็นปี 2009ฮะและก็เป็นตัว standard จะไม่ใช่ตัว limited นะครับ จะไม่ใช่ตัว Extimo ความหล่อนี่ผมว่าคันนี้ไม่แพ้คันนี้เลยนะ แต่ผ่อนถูกลงไปประมาณ 2,000 บาท คันนี้ผ่อนเดือน7,000 ตลอดอายุสัญญา แต่ว่าใน 4 เดือนแรกคือขับฟรี ใน 6 เดือนต่อจาก 4 เดือนช่วยค่างวด 3,000 บาท ลูกค้าผ่อนแค่เดือนละ4,000 บาทครับ Camry Hybrid ด้วยโคตรคุ้มติดหน้าจอ Android มาให้ด้วย โอ้โหโคตรหล่อไม่ใช่ลูกค้าติดนะ ผมเป็นคนติดให้ลูกค้า ตอนแรกก็มีลูกค้าท่านหนึ่งจองมาแล้วนะครับ แล้วลูกค้าอยากได้จอ Android ผมก็จัดการติดตั้งจอ Android ให้ แต่ว่าเจ้าของที่เขาจองมาคือไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะ ผมก็ติดให้เกอร์ ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าจอ Android ที่ติดไปก็ให้กับผู้โชคดีคนต่อไปแล้วกัน ไม่ซีเรียสครับ ไม่ซีเรียส แล้วลูกค้าที่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับให้ผมติดจอ Android ให้ ผมก็คืนเงินจองด้วยนะ ผมไม่ใช่ว่าพี่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับ เงินจอง 1,000 บาท ผมติดจอ Android ไปให้ 4,000 ผมขออนุญาตไม่คืนเงินจองได้ไหม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สไตล์วรชัยคาร์นะครับพี่ ผมคืนเงินจอง 100%นะครับผม ไม่มีเอามาหักนะฮะ เพราะผมคิดว่าไอ้ 4,000 ที่ผมติดไปให้ ลูกค้าคนต่อไปก็ได้ไปอีก อันนี้เราให้ถือว่าให้ลูกค้าไปเพิ่มเติมด้วย